อ่ะมาต่อกันในวันที่2ครับท่านผู้ชม วันนี้เอาเครื่องมาตรงนี้เลยนะครับเอามาตรงที่มันลึกที่สุดแล้วนะครับเราจะได้ตั้งครั้งเดียว อยู่ยาวนะครับ ตอนนี้คือบ่ายโมงนะครับ 13 นาฬิกากว่าๆแต่ดูครับท่านผู้ชม โอ้โหตอนอยู่บ้านนะมันก็ฟ้าสว่างนะฟ้าเปิดนะครับ แต่พอมาดูดน้ำปุ๊บ ก็ไม่เปิดอีกแล้วครับก็มีฝน ลงปล่อยๆนะครับ หรือเขาจะไม่อยากให้ผมต้องทำนา มัน ยังไงก็ไม่รู้นี่เริ่มลงมาแรงแล้วครับเนี่ยดูนะครับดูเม็ดฝนที่อยู่ในน้ำนะครับ มันเป็นจังหวะที่ดีมากเลย แต่ ที่อื่นฟ้าก็เปิดนะนู่นแล้วฝั่งนู้นก็เปิดอยู่ก็มีเมฆหนาบ้างนะครับน่าจะตกไม่แรงหรอกครับ น่าจะเหมือนเมื่อวานตอนเย็นๆนะครับ เนี่ยเอารถลงทุ่งนาเลย เจ๊หากินมะม่วงแล้ว เจ๊ปาดมะม่วงแล้ว ใครที่จำได้นะครับที่ได้ดูคลิปอ่ะใครที่เคยได้ดูคลิปผมมานา ตรงนู้นน้ำจะเต็มเลยนะ ตอนนี้มันเหลือแค่ในร่องรอยรถเกี่ยวแล้วนะครับ รอยรถเกี่ยวรอยรถอัดฟางนะครับ เนี่ยก็เห็นรอยรถแล้วนะครับ น่าจะเป็นรถวิ่งดินหรือเปล่า คือเมื่อวานที่มาดูดชั่วโมงกว่ามันก็ลงไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้มีเวลาบ่ายโมงบ่ายสอง บ่าย 3 โมง 4 โมงเย็น 5 โมง มีเวลา4 ชั่วโมงครับ ตอนนี้เวลา4 ชั่วโมง ก็ไอตัวข้างบ้านก็ดูด ใกล้จะหมดแล้ว เหลืออยู่ นิดนึงแต่ว่า เราจะหว่านวันอาทิตย์นะเราก็เลยไม่รีบมากนะครับตัวนี้จะหว่านวันพรุ่งนี้นะครับต้องมาเอาตัวนี้ก่อนนะครับ ฝนลงเม็ดแรงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหา ร่มก่อน ไม่มีเถียงนาให้เข้านะครับแถวนี้นะครับ คือเราไม่ค่อยได้มานา เราไม่ได้มาอยู่ที่นาประจำนะครับเราก็เลยไม่ทำเถียงนานะครับ หมดน้ำมันไปแล้ว150 บาทนะครับ สองนานะนานี้ชั่วโมงครึ่ง นาติดบ้านน่าจะ4 ชั่วโมง ในการดูดนะครับน้ำมัน150 บาทนะครับ ได้ประมาณ5 ชั่วโมงกว่า ตอนนี้ก็คอยดูว่า4 ชั่วโมงนี่ จะลงได้แค่ไหนนะครับ ถ้าเครื่องเราไม่น็อกก่อนนะ <laughs> มี2 อย่าง มีน้ำแห้งกับเครื่องน็อกตัวไหนจะถึงก่อนกันนะ เชลมอลล่านะทุกทีเชลมอลล่านี่ไม่ค่อยมีควันนะครับ ดูนะครับ ผมใส่1 ลิตรต่อ6 ฝาเลยนะ ฝา ปิดกระป๋องทูทีเขานั่นแหละ ควันยังไม่ค่อยออกเลย ฝนเริ่มลงแรงเรื่อยๆนะครับ มันลงเม็ดเล็กนะครับ เม็ดเล็กทีๆนะครับ ก็คอยดูว่าตอนเย็นมันจะลงแค่ไหนนะครับ เริ่มเห็นความจริงแล้วนะครับ เนี่ยหมดน้ำมันในเครื่องไป1 ถังนะครับ แล้วก็พักเครื่อง30 นาที ก็ตอนนี้ก็
หนึ่งถังน่ะ1 ลิตร
ถังละ1 ลิตรนั่นแหละ ก็คือ1 ลิตรนั่นแหละนะครับ1 ลิตรลดลงไปเยอะนะครับ ตามที่ผมดูรอยในล้อรถนะครับ รอยน้ำอ่ะที่มันยุบลงไปอ่ะ มันยุบลงไป3 นิ้วนะครับ เนี่ยเริ่มเห็นเป็นร่องแล้ว เริ่มเห็นเป็นร่องดินขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือ วันนี้น่าจะแห้งไม่ได้แห้งหมดนะครับ น่าจะเหลือน้อยแล้วนะครับ ก็ให้หมดแค่ตรงที่ดูดนะก็พอแล้วครับ พรุ่งนี้ก็จะหว่านเลย ตรงนี้ไม่แห้งไม่เป็นไร นะครับ เราปั่นไปเดี๋ยวมันก็ กระจายเองนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าผมจะเอาลงได้ เหลือน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ให้ดูก่อนผ่านไปแล้วน้ำมัน1 ลิตรนะครับ โอ้ถือว่ามันดูดได้เร็วอยู่นะครับ เขาหว่านกันจนได้เขียวกันหมดแล้วนะครับ เรายังดูดน้ำอยู่เลยใกล้แล้วนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ ไหน
นี่น้ำมันไหลมา
ไม่เป็นไรนู่นไงมันก็จะมาจากฝั่งนู้น แล้วมันก็มาจากฝั่งนี้มันก็ต้องเคลียร์ให้เก่าแล้วเว้ย เหลือแค่นี้แล้วนะครับ นี่เหลือแค่นี้แล้ว เหลือแค่ด้านหน้านะครับ นู่นดูข้างบนข้างบน ข้างบนผ่านแล้วครับได้แล้ว เหลือแค่ตรงนี้นะครับ ดูนะน้ำเขาก็ ค่อยๆขยับตัวลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่แหละใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับท่านผู้ชม เย้ หอย หอย นี่ มีหอยด้วยนะครับ หอยเชอรี่ นาข้างบ้านนะเก็บได้หลายตัวอยู่ หลายหมดแล้ว เดี๋ยวมันก็ขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็สิไต่ลงมา สะสม สะสมแต้ม ปลาออกจากสระ นี่ครับ เมื่อวานมันยังเหลือเต็มอยู่นี่เลยนะ ดูนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ มันจะเป็นหญ้าที่เปียกๆ อยู่นะครับ เมื่อวานที่เรามาดูดมันจะเหลืออยู่นี้ วันนี้เราดูดนู่นครับ ลงไปนู่นแล้ว ทีนี้ผมมาสังเกตอะไรสักอย่าง ท่านผู้ชมดูนี่นะ ขวยมดนะครับ มาดูที่ขวยมด นี่นะครับ รังมดน่ะ ขวย โอ้ย คนลาว คนอีสาน รังมดนะครับ เขาไม่ขึ้นที่สูงแล้วนะครับ นี่ผมพามาดูในฝั่งข้างถนน แต่นู่นครับ ในพื้นที่นาตรงนู้น เขาอยู่ที่ต่ำแล้วนะ เขาอยู่ที่ต่ำแล้วนะครับ คือเขาไม่กลัวฝนหรือไง หรือว่าเขารู้ว่าฝนจะหมดหรือยังไง ทำไมเขาถึงไม่ขึ้นที่สูงนะครับ จะหมดหรือเปล่าไม่รู้ ดูที่เมฆนะครับ นี่ครับ เนี่ยครึ้มหมดเลย แต่ตอนมาก็รินเนาะ ในช่วงต้นคลิปอะนะครับ ก็ริน ก็มีผู้ที่เขาเคยเจอมาก่อน เขาก็บอกว่ามันไม่มีฝนใหญ่แล้วแหละ มันจะเป็นแต่แบบตกเป็นหย่อมๆ แล้วก็หาย ตกเป็นหย่อมๆ แล้วก็หาย อย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะครับ คือให้ผมได้ ข้าวผมได้ตั้งตัวหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะหว่านแล้วครับนี่ น่าจะอีกไม่นาน อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็น่าจะแห้งแล้วนะครับ นี่นะครับ ได้แห้งสุดๆ แล้วครับ ได้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเวลาเรามาปั่นนะครับ ดินมันก็จะกระจายใส่กันนะครับ มันก็จะไม่เจอน้ำแล้วนะครับ นี่ เก็บของเตรียมกลับบ้านเรียบร้อยนะครับ ได้สุดๆ แล้วครับ นานหน่อย ไอ้ตรงนั้นมันไหลกลับมาคืนนะครับ สายมันดีดออกมานะครับ เอา เสร็จแล้ว เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ ตอนมาหว่านข้าวนะครับ คอยดูว่าตีดินหรือปั่นเสร็จแล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ